ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคมทางเกม ROV มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะเป็นสกินถาวรราคาสุดคุ้มนะครับลดราคาเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะไม่ทำการซื้อสกินนะครับผมจะมาทำการเปิดสุ่มสกินกันนะครับผมเพราะว่าสำหรับสกินพวกนี้เนาะมันมีกล่องสกินมาสุ่มด้วยเนาะกล่องละหนึ่งคูปองเท่านั้นนะครับผมก็จะมีทั้งหมดห้าสกินนั่นเอง ก็สำหรับกล่องนี้นะครับผมมันจะมีโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมดาบวิเศษ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือว่าสกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพชรอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองมันกล่องอยู่ที่หนึ่งคูปองเนาะก็ผมจะมาทำการสุ่มกล่องนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะก่อนที่จะไปสุ่มกันเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนทั้งห้าสกินนะครับผมสกินแรกเป็นสกินของวูคองเป็นสกิน limited สีส้มนั่นเอง ก็ลดราคาด้วยเนาะเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้น อ่ะต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของตีมี่นะครับก็เป็น limited สีส้มเหมือนกัน ใครที่เป็น main ตัวไหนก็ไม่ควรพลาดเลยผมแนะนำให้ซื้อไปเลยเนาะเพราะว่ามันลดราคาจากเจ็ดร้อยสิบคูปองเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับผม สกินที่สามนะครับเป็นสกินของนาตาย่า limited สีส้มเหมือนกัน อ่า ต่อไปนะครับสกินที่สี่เป็นสกินของเอเลนดอร์นะครับสกินนี้ limited สีส้มสกินผึ้งนั่นเอง และสกินสุดท้ายนะครับเป็นสกินของทีลีนั่นเองเป็นสกินระดับ legend สกินนี้
Let's see. Hey, it's my turn.
อ่านี่ก็เป็นห้าสกินทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวในการเปิดกล่องทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องด้วยกันมาดูกันว่าในการสุ่มของผมเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับสกินหรือเปล่านะครับเพราะว่า rate สกินมันค่อนข้างต่ำมากๆเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะก็ไม่รอช้าผมก็ทำการเปิดเลยละกันเนาะผมจะสุ่มทีละยี่สิบกล่องทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันเนาะยี่สิบกล่องแรกนะครับจัดไปเลย มาเราจะได้อะไรบ้างมาดูกัน ยี่สิบกล่องครั้งที่หนึ่งได้เพชรมาสองร้อยนะครับชิ้นส่วนฮีโร่มาสองชิ้นส่วนสกินมาสองนั่นเอง ยี่สิบกล่องครั้งที่สองนะครับ มา จะได้สกินหรือเปล่า rate มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ อ่าได้ดาบวิเศษมาหนึ่งชิ้นนะครับเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นส่วน skin มาเจ็ดนะครับชิ้นส่วนฮีโร่มาสามนั่นเอง ยี่สิบกล่องครั้งที่สามนะครับ ครั้งนี้ก็จะรวมกันก็หกสิบกล่องแล้ว ครั้งที่สามจะได้อะไร โอ้ได้ชิ้นส่วนฮีโร่มาไอ้ชิ้นส่วน skin มาสี่เนาะเพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นส่วนฮีโร่มาสามนะครับ ยี่สิบกล่องครั้งที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆฮึบ มา เมื่อกี้ หนึ่งจุดห้า ก็ออกมาแล้วเนาะดาบวิเศษ ครั้งนี้โอ้โหได้เพชรมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับชิ้นส่วน skin มาหกชิ้นส่วนฮีโร่มาสาม และก็ยี่สิบกล่องครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านะครับครั้งนี้ครบหนึ่งร้อยกล่องพอดี skin จะออกหรือเปล่า ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะได้อะไร ไม่ได้นะครับผมได้เพชรมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นส่วน skin มาหกชิ้นส่วนฮีโร่มาสองนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวในการเปิดกล่องสกินฮีโร่ meta นะครับผมกล่องละหนึ่งคูปองทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องก็สรุปเลยก็คือ skin ไม่ออกนะครับก็ผมแนะนำเนาะใครที่เป็น main ตัวไหนในห้าตัวเนี้ยก็แนะนำให้ซื้อไปเลยในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะมันลดราคาจากเจ็ดร้อยสิบคูปองเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับ อ่ะประมาณนี้ละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมการเปิดกล่องลุ้น skin นะครับในราคากล่องละหนึ่งคูปองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์ด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ